ดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายอิงมาเห็นเห็ดแล้วพุ้นน่ะ เต็มอยู่ เก็บบ่ทันมา เบิ่งเก็บ เก็บเด้อลูกเก็บ เห็นบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ สองดอก สามดอก นี่น้องโทบี้นี่มานั่น อันนี้เป็นเห็ดดำเด้อค่ะ เห็ดดำ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวแม่เห็นหลายดอกอยู่ นี่ดอกหนึ่ง มาทางนี้อีก มาพี้อีก มาพี้อีก มานี่อีก มาทางนี้อีก มาทางนี้อีก ทานได้บ่ยายอิง อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ยายอิง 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 นี่อีกดอกหนึ่ง อัน ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ดอกจูมๆ นี่พี่น้อง ว่าแต่บ่มีเห็ด นี่เด้ออีกดอกหนึ่ง ตัวนี้อีกดอกหนึ่ง น้องมิมอย่าฟ้าวปิดเด้อ อย่าฟ้าวปิดกล้องเด้อ เดี๋ยวให้แม่หาเบิ่งอีกก่อน ให้แม่หาเบิ่งอีกก่อน อย่าฟ้าวเด้อ แม่สิเอาเกิน 10 นาที เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หาเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อน อยู่หม่องใด อยู่หม่องใดอีก ไส ซุมมือสู เดี๋ยว พักไว้ก่อน เอา เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูก อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อน บาดเนี่ยมา แม่อีอัน นี่พี่น้อง ยายอิงมาเห็นเห็ดอีกแล้ว แต่ว่ามันดอกบานเนาะ เบิ่งก่อนค่ะ ว่ามันสิเก็บได้บ่ คันดอกบานหลายกะ โอ้ย ยายอิงสิปล่อยให้มัน มันก็พอได้อยู่เนี่ยพี่น้อง แต่ว่ายายอิงสิปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ล่ะเด้อ เนี่ยมันเป็นเชื้อ อันนี้สิเป็นลักษณะเห็ดดำเด้อ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ กินอันเอาไปแกงได้อยู่แบบเนี้ย แต่ว่ายายอิงสิบ่เก็บ อีปล่อยขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเกิดขึ้นตามนี่อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายอยู่เด้ น้องโทะ น้องทิกซี่เบลอย่าไปกิน เดี๋ยวเบิ่งลองหาเบิ่งดูมีอีกบ่ เนี่ย บ่ได้มาป่านี่หลายมื้อแล้ว แต่ว่ายายอิงบ่ไปย่างพุ้นดอกค่ะ เดี๋ยวน้องมิมเขาสิอันลูกพี่อิงมานำ เออ ซุมไปนอนเกียกนอนกิ้งอยู่นั่นละ เอานอนซะ นอนลงเลย เออ ไปย่างต่อ ระหว่างทางย่างพี่น้องเอ้ย เห็ดมันก็บ่ทันได้ขึ้นดอกค่ะ เนาะ ยายอิงกะ อัน ว่าสิเก็บเห็ดให้ได้หลายๆ ก็บ่มีเห็ดปานใดดอก เห็ดเกาลักยังบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาเบิ่งสภาพป่าแล้ว ฝนตกอยู่ค่ะ ฝนตกอยู่ แต่ว่า 4-5 มื้อมาแล้วเนาะ บัดทีนี้มันยังบ่ทันได้เอาหลาย ไปละเด้อลูกข่อย ไปลงหนองน้ำละเด้อ ทางสิไปนั่น ก็ช่วงที่ว่ามันเคยมีเห็ดเกาลักออก พี่อิงก็ย่างสำรวจแล้ว ยังบ่ทันได้มีดอกค่ะ มีแต่จั่งป่าจั่งซี้ก็คือป่า อันหมู่นี้คือป่าเห็ด อันเห็ดเผิ้งขาลายสีดำน่ะ แต่ว่าบ่ออกหลาย เอาไปเล่นน้ำมาแล้วตินี่ เฮ้ย ไปลงน้ำมาแล้วติ ไปเบิ่งดู น้ำฝนมันตกแล้ว น้ำก็เต็มหลายอีกเนาะ เบิ่งมันไปอยู่ไสบักน้อยๆ น่ะ หั่น ออกมาแล้ว สู เล่นแบบบ่เกรงใจแม่เลยเนาะ สูเอ้ย บาดที่นี่ก็จะยากอาบน้ำให้อีกเด้เนี่ย แม่ เบิ่งดูน้ำพี่น้อง เต็มน้ำเต็มคลองเด้ เขาเคยมาย่างมากับยายอิง ใกล้ทางสิกลับบ้านมันก็จะมาโดดพุ้น บักน้อยๆ โดดลอยคอเล่นพุ้น พุ้น มีความสุขไหมลูก ฮะ มีความสุขคักเนาะ ไปเถอะแม่ ลงอีกบ่ ฮะ เออ ลงก็ลงไปโลด ไปโลด โดดเลย โดดเลย ไม่เอา ถ้าบ่ลงกะ ฉันอีย่างกลับบ้าน เบิ่งมีเป็ดบ่ มีเป็ดมาบ่ช่วงเนี่ย ปกติมันสิมีเป็ดพาลูกพาหยังมาเด้ มีบ่ค่ะ เอาเบิ่งดู เธอจะเล่นเธอก็โดดลงไปเลย บ่โยนของให้ ถ้าสิเล่นก็เล่น ถ้าบ่เล่นก็กลับบ้าน จะเอายังไง บ่เล่นก็กลับเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ซั่นก็ย่างกลับเด้อ พี่เขาก็กลับแล้วนั่น เห็นบ่ นั่น เบิ่งแม่หาแว่นตาแม่ดู สิเล่นกระโดด คันสิเล่นกระโดด โดดลงไปเลย เออ โดดลงไปเลย ไปโดด โดดลงเลย ถ้าบ่โดด ถ้าบ่โดดแม่พากลับบ้านเด้ หั่น น้องยังโดด จะโดดไหม ลงไปเลยสู รำคาญคน ไปเลย โดดลงเลย จะเล่นไหมล่ะ หืม เสียงดัง มาเลย กลับบ้านเลย ไป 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 โทบี้ ไป กลับบ้านไป ไป กลับบ้านดีกว่า ไปเลย กลับบ้านเลย เดิน เอาเดิน เดินกลับบ้านเลย กลับบ้านดีกว่าพี่น้องเอ้ย คร้าน มา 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 มาเร็วๆ มาเร็วๆ มา ฝนตกแล้วน้ำมันเต็มเลยเนี่ย น้ำเลาะข้างทางเนี่ย นี่ก็ป่าเห็ดยายอิงเด้เนี่ยพี่น้อง กะว่าสิเข้าไปเก็บเบิ่ง บัดนี้น้ำท่วมเบิดค่ะ เข้าไปบ่ได้ ต้องเบิ่งเลาะๆ ถนน บ่ เบิ่งเลาะๆ หนทางเอา พี่น้อง นี่ ป่าเห็ดนะคะ น้องทิกซี่เบลไปย่างดมเบิ่ง เดี๋ยวพี่อิงสิพาไปย่างเบิ่งว่าข้างอีกหม่อง หม่องหนึ่งนั่น ป่าหม่องนี้พี่อิงมาเก็บแล้ว พี่อิงเคยเอาเชื้อเห็ดมาหว่านค่ะ เอามาหว่านกลับคืนเนี่ยค่ะ เคยเก็บเขาแล้วหม่องเนี่ย เลาะข้างทางนี่ล่ะพี่น้อง หาส่องเบิ่งดูมันมีบ่ มันก็บ่ค่อยมี ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกหลาย มันบ่ทันได้เอ้าพี่น้อง คันแดดเอ้าๆ นี่มันสิมองเห็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่อิงพาไปเบิ่งหม่องช่วงที่เห็ดเกาลัดเนาะ อีกจักหน่อยเนาะ ก่อนอีกกลับบ้านจ้ะ นี่พี่น้อง ป่าเห็ดเกาลัดเด้อ แต่ว่าเห็ดเป็นเห็ดเผิ้งนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพี่อิงยังบ่ทันได้เห็นจักดอกป่านี่แหม มันยังบ่ทันได้เกิดอยู่ใดบุนี่ ปกติถ้ามันเกิดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มันอีสาบลาบอยู่เด้ เป็นแผงไปเลยค่ะหม่องเนี่ย มันสิเป็นแผงไปเลยเนี่ย เป็นป่าเป็นแปนจั่งซี้ละ หาง่ายๆ แต่ว่านี่ยังบ่ทันได้เกิดดอกค่ะ พี่อิงยังบ่มองเห็นจักดอกเลยแหม เนี่ย ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านพี่อิงดอกเด้อ ป่าเห็ดเนี่ย ค่ะนะ ย่างมากะข้ามมา ข้ามถนนมาจัก 15 นาทีนี่ล่ะค่ะ 15 นาที 20 นาทีนี่ล่ะ พี่อิงก็ย่างมา พาลูกมาย่างเนาะ มื้อเนี่ย พาเด็กๆ มาย่าง นี่ล่ะพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์เนาะ ที่เขาเก็บไว้เนาะ ก็เลยเป็นให้พี่อิงนะ ได้มาเป็นป่าเก็บเห็ดค่ะ ทั้งนี้เป็นเห็ดเกาลัดค่ะ นะคะ เป็นเห็ดเกาลัด บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีเห็ดดำ เห็ดอันผึ้งขาลายปานใด แต่ที่เห็ดผึ้งขาลายสีดำน่ะ ได้มา ได้เลาะถนนเด้พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายอิงกะสิเอาไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะพี่น้อง จะจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เพราะว่าเห็ดมันก็คือสิบ่ทันได้ขึ้นดอก มื้อนี้ก็มาย่างเลาะๆ เบิ่งซื่อๆ นะคะ นี่ มาย่างเลาะป่า เลาะอันเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ เนี่ยค่ะ พาน้องๆ มาย่างนำ นี่ละ เบิ่งบรรยากาศไว้ บาดเทื่อมันเห็ดออกซั้นเด้ มันก็บ่ทันได้ออกดอกค่ะ เห็ดเกาลัดมันก็สิเกิดกับต้นสนแน่เนาะ ต้นโอ๊กแน่เด้อพี่น้องเด้อ ที่มันสิเกิดน่ะ ป่ามันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย นี่ละ ป่าเห็ดยายอิง เอาละจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สำหรับผู้ใดที่อยู่กับพี่อิงเข้ามารับชมก็ขอบคุณนะคะ ในต้นคลิปพี่อิงก็ตื่นเต้นหลาย ก็บ่สามารถที่สิอันยั้งความตื่นเต้นเจ้าของไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัย คันคนเห็นเห็ดมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะ ป่าเห็ดยายอิง เอาบรรยากาศ เอาความสวยๆ งามๆ มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พี่อิงก็สิกลับบ้านก่อนละเด้อจ้าเด้อ หวัดดีจ้า